ตัวรุ่นนี้ก็คือจะเป็น L shape นะครับ ปรับลักษณะการปรับพนักพิงหลังอ่ะคล้ายๆกัน แต่ว่าตัวรุ่นนี้จะพิเศษก็คือจะใส่ที่เก็บของได้ด้วย มีที่เก็บของไม่กินพื้นที่ตามคอนโด ถ้ามีพื้นที่หน่อย ไม่เกิน2เมตร60เซนอันนี้คือไซส์หน้ากว้างเนี่ยอยู่ที่2เมตร60เซนนะครับ สามารถปรับให้กว้างกว่านี้ก็ได้ หรือสั้นกว่านี้เล็กลงกว่านี้ก็ได้ แต่ถ้าเป็น L shape ในลักษณะนี้แนะนำไม่เกิน2เมตร40ตัวที่โชว์นี้อยู่ที่2เมตร60เซนนะครับท่านใดสนใจก็อันนี้เก็บของได้เหมือนกัน ปรับเอนนอนได้เหมือนกัน ที่เท้าแขนนะครับใส่ของได้ ถ้าเป็น L shape รุ่นนี้ก็คือแก้วน้ำฝั่งละ 2 แล้วโครงสร้างก็คือแข็งแรงนะครับ เป็นโครงสร้างไม้สะเดานะครับ ตัวพวกนี้ก็คือกันปลวกกันแมลงในตัวอยู่แล้วนะครับ และความคงทนความแข็งแรงมีรับประกันตัวโครงสร้างเนื้อไม้ให้ รับประกันตัว cover ให้นะครับ ส่วนวัสดุผ้าหุ้มพี่ๆท่านไหนก็คือมีเลี้ยงน้องหมาน้องแมวก็สามารถเข้ามาเลือกลองเทียบดูได้ ส่วนอันนี้จะเป็น guideline ก็คือจะเป็นตัว PU Silk ก็ได้ทำความสะอาดได้เอง พวกนี้ผ้าชุบน้ำเช็ดทำความสะอาดได้เลยมีหลายเฉดสี ส่วนชนิดผ้าบางคนบอกว่าอยากได้เป็นแบบผ้าก็คือแบบนี้ก็ได้ ถ้าเลือกแบบได้ดูแบบจากในไลฟ์ได้แล้วนะครับ อาจจะใช้เวลาเลือกผ้าพอสมควรอยู่เพราะว่าอันนี้คือบางส่วนนะครับ จริงๆ ข้างหลังมีอีกหลายปึกครับ ก็คือจะเป็นแบบตัวผ้าแบบนุ่มๆหน่อย หรือเป็นผ้าแบบลายให้มี texture หน่อย ก็คือจะเป็น 2 ชนิดนี้แนะนำส่วนถ้าพี่ๆท่านใดเน้นความสะอาดง่ายผ้าชุบน้ำเช็ดทำความสะอาดก็คือเป็น PU Silk ได้เลยพวกนี้ลักษณะของตัวผ้ามีความคงทนแข็งแรงอยู่แล้วนะครับ เน้นความยืดหยุ่นและการเสียดสีที่อายุการใช้งานจะนานกว่า ตัวเนื้อผ้าปกติทั่วไป